สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ ดาวโจนส์สามรัฐนะคะ เยอะแยะอีกมากมายค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจก็แอดไลน์ได้เลยค่ะ DL0509PSA ค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เข้าฮานอยกาชาดนอยดาหนัง นอยพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP และฮานอยพัฒนาค่ะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด 3 และ 1 เข้าตัวเจาะ 13 32 เข้าตัวระวัง 5 นะคะ ก็ถือว่าปังมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ 6 มกราคม 2565 ให้วิ่งรูด 0 และ 4 เจาะ 2 ตัว 04 08 05 19 48 45 41 12 เจาะ 3 ตัว 671 261 ตัวระวัง 5 ค่ะ เลขเบิ้ล 0044 นะคะ เน้นย้ำอีกรอบค่ะ ฮานอยมัดรวมให้วิ่งรูด 0 และ 4 เจาะ 2 ตัว 04 08 05 19 48 45 41 12 เจาะ 3 ตัว 671 261 ตัวระวัง 5 และเลขเบิ้ล 0044 ค่ะ แนวทางจากแม่น้องชมพู่ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ